สวัสดีค่ะ ท่านรัฐมนตรี ท่านปลัดกระทรวง คณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์ ผู้บริหารหน่วยงานภาครัฐ และองค์การมหาชน แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่าน วันนี้นะคะถือว่าเป็นวันสำคัญอย่างมากค่ะ ที่เป็นจุดเริ่มต้นของการยกระดับอุตสาหกรรมของอาหารของประเทศเราค่ะ แน่นอนว่าอาหารไทยของเรานะคะ เป็นที่รู้จักดีอยู่แล้วทั่วโลกค่ะ แต่วันนี้เองค่ะที่เราต้องการจะยกระดับอุตสาหกรรมนี้ ให้ มีหลักเกณฑ์ แล้วก็สามารถให้คนในทุกๆพื้นที่สามารถพัฒนาตัวเองได้อย่างเป็นระเบียบอย่างเป็นรูปแบบค่ะ โครงการหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งเชฟอาหารไทยนะคะ จะสามารถพัฒนาศักยภาพของพี่น้องประชาชนค่ะ ที่มีความสามารถ ในด้านการทำอาหารอยู่แล้ว เพื่อให้มีโอกาสในการเรียนรู้ เพื่อจะเป็นเชฟที่เป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้นค่ะ และเมื่อเข้าหลักสูตรเข้าโครงการนี้จบแล้วก็จะสามารถเป็นเชฟที่เรียกได้ว่าเป็น professional พอที่จะสามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับตัวเองได้ค่ะ และนอกจากนั้นนะคะก็สามารถเผยแพร่สูตรอาหารต่างๆ เพื่อที่จะยกระดับอาชีพของตัวเองไปอีกขั้นหนึ่งค่ะ จากหลักสูตรนี้ค่ะ เราหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะ เพื่อจะให้เชฟทุกคนที่เข้าอบรมนะคะ พร้อมที่จะไปเผยแพร่รสชาติของอาหารไทย ในแบบที่เป็นต้นตำรับของไทยจริง ๆ ค่ะ อาหารไทยของเราค่ะ มีหลายแบบด้วยกันนะคะ จริง ๆ ทุกท่านอาจจะเคยชิมกันมาหมดแล้วค่ะ แต่ว่าบางทีเราก็ไม่ได้ทราบว่าอะไรเรียกว่าอะไรบ้างค่ะ แต่ทางเชฟทางหลักสูตรค่ะ ก็จัดรูปแบบของอาหารไทยไว้มากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารโบราณ อาหารชาววังนะคะ หรือว่าอาหารประจำถิ่น ประจำพื้นที่ต่างๆ ที่แต่ละภาคก็มีรสชาติที่แตกต่างกันออกไปค่ะ เราเชื่อนะคะว่าคนไทยมีฝีมือเป็นอย่างมากค่ะ จริงๆ หลาย ๆ ท่านก็ทำอาหารที่บ้านเองอยู่แล้ว โดยอาศัยองค์ความรู้ที่สืบทอดต่อกันมาจากครอบครัวของตัวเองค่ะ แต่พอได้เข้าหลักสูตรก็จะรู้วิธีที่เป็นหลักมากขึ้น แล้วก็ตามหลักสูตรมากขึ้นค่ะ อันนี้ก็จะสามารถจบแล้วก็จะได้ certificate ด้วยค่ะ เพื่อเป็นการรองรับว่าการอบรมนี้ได้ผ่านขั้นตอนผ่านความรู้ ที่เป็นระบบมานะคะ อันนี้ก็จะทำให้ ช่วยส่งเสริมในเรื่องของการหางานได้ง่ายขึ้นค่ะ เมื่อเรานะคะผลิตเชฟอาหารไทยแล้วค่ะ เราก็จะสนับสนุนให้เขาเนี่ยสามารถ ไปทำงานร้านอาหารไทยที่ต่างประเทศได้ หรือแม้กระทั่งเปิดร้านอาหารไทยของตัวเองในต่างประเทศได้ค่ะ การที่เราทำแบบนี้ทำเพื่ออะไร นอกจากเป็นการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนไทยแล้วค่ะ ยังเป็นการเหมือนเราส่งทูตทางวัฒนธรรมของเราเองไปยังประเทศต่างๆ ทุกท่านทราบกันอยู่แล้วค่ะว่าทุกประเทศที่เราเคยได้มีโอกาสได้ท่องเที่ยว จะมีร้านอาหารไทย และดิฉันเชื่อว่าหลาย ๆ ประเทศค่ะ ก็บอกเลยว่าอาหารไทยคืออาหารโปรดของคนต่างชาติหลาย ๆ คน แต่อันนี้นี่เองค่ะ เมื่อมีหลักสูตร เมื่อได้ไปเผยแพร่วัฒนธรรมไทยอย่างถูกต้อง นี่ก็เหมือนเป็นตัวแทนของคนไทยนี่แหละค่ะ ส่งวัฒนธรรมไป เช่น การจัดสำรับ การจัดรูปแบบ การอาหารสูตรการปรุง การทานแบบคนไทยจริง ๆทำอย่างไรเป็นอย่างไร จริง ๆ คนต่างชาติที่ไม่เคยมาเมืองไทย ก็เรียนรู้ประเทศไทยจากร้านอาหารไทยนี่แหละค่ะ เป็นอย่างแรก เพราะฉะนั้นการที่เราทำเชฟอาหารไทยที่มีคุณภาพส่งไปเมืองนอก เพื่อจะเผยแพร่นี้เป็นประโยชน์ทั้งในเรื่องของอาหารด้วยในเรื่องของวัฒนธรรมด้วยค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นแน่นอนค่ะ ก็สร้างรายได้ให้กับตัวเองด้วยค่ะ อันนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่เราเน้นย้ำนะคะ นอกจากนี้ค่ะ การที่เราเริ่มทำในเรื่องของเชฟอาหารไทยแล้ว สิ่งที่ต้องทำต่อไป นั่นก็คือการส่งออกของอาหารไทยเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบ จะเป็นพืชผลทางการเกษตรต่างๆ เราก็ต้องมีการพัฒนาในเรื่องของเทคโนโลยีด้วย ไม่ว่าจะเป็นการแช่แข็ง การ retort การถนอมอาหาร เพื่อให้วัตถุดิบเหล่านั้น หรือว่าเครื่องปรุงต่างๆ ของไทยเราเนี่ยสามารถมีอายุอยู่ได้นานขึ้น ทั้งที่รสชาติก็ยังเหมือนเดิม เหมือนวันแรกที่เหมือนเราทานในเมืองไทยนี่ค่ะ ถ้าเราพัฒนาตรงนี้จบทุกๆเมนูทุกๆสูตร แล้วก็สามารถส่งออกได้ปุ๊บ คนต่างชาติก็จะสามารถได้ลิ้มลองลิ้มรสอาหารไทยจริง ๆ จากประเทศไทยค่ะ อันนี้คือสิ่งที่เรามองเห็นว่าจะสามารถพัฒนานอกจากคนแล้วเนี่ยก็จะพัฒนาทั้งอุตสาหกรรมได้ อันนี้เป็นภาพรวมนะคะที่เริ่มพัฒนามาตั้งแต่ เริ่มตั้งแต่เกษตรกรไปจนถึงอุตสาหกรรม ที่จะต้องทำงานต่อเนื่องกันอย่างบูรณาการ เพื่อที่จะส่งออกคุณภาพอาหารที่ดี แล้วก็เชฟที่ดีให้ต่างแน่นอนค่ะ เราต้องกลับมาสู่คำว่าเราอยากให้ประเทศไทยค่ะ เป็นศูนย์กลาง หรือเป็นครัวของโลกนี่เองค่ะ ดิฉันไปที่ประเทศไหนนะคะ ดิฉันก็พูดเรื่องนี้ได้อย่างเต็มปากนะคะ ว่าประเทศไทยเองพร้อมที่จะเป็น food security ให้ทั่วโลกค่ะ บางประเทศที่เขามีความไม่สงบในประเทศ หรือการเกษตรเขาไม่เพียงพอต่อประเทศนั้นๆ เราเองสามารถเป็นที่เก็บอาหารเป็น food security ของทุกประเทศได้ และถ้านวัตกรรมของเราไปถึงเราสามารถถนอมอาหารได้นานขึ้น อันนี้นี่แหละค่ะ ช่วยทั้งเกษตรกรคนไทยเราเอง และก็ไปถึง Product ไปถึงต่างชาติ เขาก็มีความสุขที่ว่าได้อาหารจากต้นตอของเราจริง ๆ ไปถึงคุณภาพเหมือนเดิม ที่สำคัญคือเราเองพร้อมส่งออกทุกๆวันทั้งปี อันนี้คือข้อที่ประเทศไทยเราได้เปรียบค่ะ เพราะฉะนั้นการทำทุกอย่างเหล่านี้เป็นการส่งเสริมอย่างต่อเนื่องกันทั้งระบบค่ะ อันนี้ก็คือยุทธศาสตร์ที่รัฐบาลมองเห็นค่ะ ว่าเราจะผลักดันในเรื่องแบบนี้ต่อได้ยังไงนะคะซอฟต์พาวเวอร์ของเรื่องอาหารนี่เป็นสิ่งที่ เหมือนกับว่าพูดปุ๊บทุกคนรู้จักได้ง่ายค่ะ แต่จริงๆ detail การพัฒนามีอีกเยอะมากๆ และอุตสาหกรรมของอาหารเองสามารถเติบโตอย่างเต็มรูปแบบได้อีกมากเลยทีเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นก็รัฐบาลสนับสนุนเต็มที่แน่นอนค่ะ ในโอกาสนี้นะคะ ดิฉันต้องขอขอบคุณค่ะ กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะคะ กระทรวงอว คณะกรรมการอาชีวศึกษานะคะ กรมอนามัย กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน สถาบันพัฒนาคุณวุฒิวิชาชีพ และสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ ที่ได้มาลงนามบันทึกข้อตกลงในวันนี้นะคะ แล้วก็รวมถึงหน่วยงานของภาคเอกชน แล้วก็ภาคประชาสังคมค่ะ ที่ได้ร่วมกันทั้งหมดค่ะ สร้าง Ecosystem นี้นะคะ ให้สมบูรณ์แบบค่ะ แล้วก็ยกระดับอุตสาหกรรมของอาหารไปด้วยกันค่ะ โอกาสนี้เองค่ะ ดิฉันต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ร่วมมือร่วมใจกันค่ะ ก็ทุกภาคส่วนมีความสำคัญค่ะ เราจะมาผลักดันอุตสาหกรรมอาหารนะคะ ไปให้ไกลกว่านี้ค่ะ ไปให้ดังทั่วโลก ให้เขารู้จักนะคะว่าทั้งคนไทยทั้งอาหารของไทยเรามีดียังไงบ้างค่ะ และแน่นอนค่ะ รัฐบาลสนับสนุนเรื่องนี้อย่างเต็มที่เต็มรูปแบบแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง